หมดแล้วนะ
ขาจะหมดแล้วอ่อน <laughs> นอน หมดแรงแล้วลูก
คอตกแล้ว
ยังฝืนยังฝืน
อืมฝืนนะฝืนนะฝืน อยากเล่นจริงๆเลยมันน่ะ
นอนสิลูก ให้ลุงพานอนป่ะ ให้ลุงพานอนอ่ะป้าหลับไปแล้วน่ะ ให้ลุงพานอน เออนอนนอนนอน
เนี่ยพอมันนั่งเมื่อกี้นั่งอยู่ได้นิ่งๆนะแต่พอมันนอนมันดิ้นเลย
ไม่ไม่ไม่จะนอนคว่ำนอนคว่ำ ยังไม่ได้ที่ยังไม่ได้ที่
ไม่ได้ที่ไม่นอนหรอก
ดูท่าอะไรมันวะเนี่ย
เอาแล้ว
ดูท่าอะไรมันเนี่ย
นอนคว่ำไงเด็กมันชอบนอนคว่ำ
ไม่ใช่มันนอนเงี้ย
เออนอนอย่างนั้นแหละเดี๋ยวเขาไม่สบายตัวเขาก็ไอ้นั่นเขาเองอะ
แขนเขินมือมือไปหมดเลย
นอนกับป้าเลยหลับ เดี๋ยวสักพักใหญ่ๆเอาขวดนมออก ไม่งั้น ฟันเหยินหมด เอาผ้านี้ห่มพี่
นี่สั่งแล้วใช่ปะ